กระเทศออกเบิด เออ พอดีบาด พอดีหล่มสะดุ้ง
มีไหม อู้ เต็มมาเนี่ย อู้ เป็นบิ๊กบิ๊ก
นั่นแหละแม่ ใช่ อันนั้นเราแม่ บ่เห็นบ่คือตัวเห็นอันของยายพะหลอมนะ
รู้มองขาบซะดอก
โอ้ย
นั่นแหละยังวะ
ปลา
มีปลาตะเพียนใหญ่นะครับเนาะ
บ่ปลานั้น
ปลาตะกาง
ปลากางบ่ ยังบ่เห็น
โอ้ย ตาที่แตกกูก็เอาปลาโค่นบ่เป็นอยู่แล้ว
โอ้ย
มันติด
คันมันสะดุ้ง คันสะดุ้งก็นอนนอนนอน
ขำเนาะ
มันติดมาลา
บ่
เออ
จับเอานะเดี๋ยวนี้ น่ะ
แหมลงมาอีกแล้วงูบ่บาดนี้ โอ้ ตัวใหญ่
งูแหละ
งู
มีแต่งู มันอยู่ในป่านี่เฮ้ย ป่าผักเกษตรนี่
มันติดนั่นนี่คำพา
ติดใดอัน
เงียงมันติด
มันแหล่เพื่อลงเลย
เงียงมันติด
มันติดน้ำกีน้ำเงียงมัน
เออ
เรียกมันกินปลา
คลอง มันคลองสะดุ้ง
เห็นว่าน่ะ ปลามันคาบปลา
เงียง
มันคาบปลา
เรียกหั่นน่ะ คาบปลาตัวอยู่ปลาหั่น เฮ็ดปลาเจ้าของกินได้ ตัวมันใหญ่นี่ขาบพอดี
มันแม่นตัวน้อยใด
ตัวบักใหญ่เด้
เอาลงเลยดึงขึ้นรถนี่นะ
ความสามารถเอาได้เด้ เขาก็ยอมมันอยู่ ตัวนี้ไง ปลาตัวซ้ำหินก็ยังกัดเอาได้
เฉพาะงูเหลือมมันกินงัวเนาะ ในประเทศนอกเนี่ย วันนี้เราไปสะเอางัวออกมา เห็นไหม เองก็เบิ่งในยูทูบอยู่นี่ อีเจเฮ็ดให้เบิ่ง โอ้ย กูจะไปซื้อเองไว้
ไปเลย ยายไปอยู่ละกาฬสินธุ์หั่น
นี่ เดี๋ยวไปตึกสะดุ้ง ขึ้นลำปาวบ่
เออ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์
ขายเพื่อนหั่น
หลายเพื่อนเลย
พอตึกน้ำฝายเขาลง น้ำล้นนะบ่
เออ อยู่ท้ายเขื่อนนี่ดึงเอา ดึงเอา
อันยังยังอยู่ยองยัง
ดูยายหลองตึกดุ้งก่อน
มันบ่ออกได้
เห็นไหม
บ่แม่นสองเส้นนะ มันปลาตัวน้อย
ถ้าเห็นอยู่ก็ได้
มันยืนดูนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะ
อันนั้นในป่า
เออ อยู่ป่านี่
ลุง อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
ให้น้ำลง ไม่ให้น้ำท่วมสะพาน รูระบายน้ำให้น้ำลง มีไหม โอ้ มีอยู่ มีอยู่ โอ้โห หายากคือเก่าครับ
นั่นสิขาดได้ลอง อันนี้นะมันสิไปเลยได้
มันขาดยังวะ
มันก็นอก
อู้ก็บ่มาใส่ มันไปซื้อสะดุ้งเฮือน
ว้าย มันก็บ่มาเลย มันบ่มา มันก็บ่มาได้หมอ ดึงเข้ามา
มันขี่กายอยู่จักมันบ่ได้แว
ฮะ
บ่เห็น ตัวเข้ามานี่ โอ้ย
มื้อแลงเด้อ น้ำสิมาเฮาว่า
บ่ มันเซาตกแล้ว
มันเซาเลยฮะ ปานที่อยู่
ลุง อันนั้นไม้อะไร
มันอยู่ตึกวะ
ไม้สักไว้เฉยๆ ไว้แขวนของ ยายไว้แขวน
บูมันเป็นอยู่ข้างใต้ ปลาน่ะ คันใส่มองก็ได้ ได้หัวหวย
โอ้ย ล่อไฟเขานี่มันก็มาคือกันนั่นแหละ ดึงไฟลงนี่ปั๊บนี่ เยื่องแสงเทิง
มอง 4 มอง 5 เนี่ย เรียกว่าคือสิยองบ่ไหว อีเบิ่งปลามันแล่นนะหำ มันสิถืกมอง 4 มอง 5 นะ
ทางขึ้นห้วย
คือคนงูพุ่นแหละ
ห้วยตะโทนน่ะนะ มันบ่ทันได้หล่น มันไปรออยู่นี่หั่นนะ อ๋อ โอ้ย เขาว่าลุงลานสิใส่แล้วแม่ เขาว่ายกบ่ขึ้นนะว่า
ลุง อันนี้มันคือ
มันรอ
ปลาผักกระเฉด
โตลงเนาะ คือน้ำด้วยอะไรละบ่
อันนั้นใบอะไรอ่ะ
บัว ต้นบัว บัวหลวง
นี่ลงมาเลยดิ
งูวะ
แล้วปลาเนี่ย อยู่ในนี่นะ อยู่ในป่า
คั่วปลาเฮาก็แล้ว เฮาก็คั่วให้ยายพา
นี่
ได้หลายอยู่บ่
นี่ก็มาเลย
พอได้กินครับ
ได้หลายอยู่บ่
ปลาบ่หลายดอก พอได้กินนี่แหละ
ได้ยังโลบ่
มีแต่ปลาน้อยๆ เราได้นะ นู่นมาอีกแล้ว ยายได้อีกแล้ว อู้ มีแต่บิ๊กๆ ทั้งนั้นเลย ยายได้นะ
เอาถืองูก็ดี
ทั้งงูทั้งปลา
ได้ ยายได้งูด้วย เห็นไหมงูนะ โอ้ย
แต่กว้างอีกงูก็ดี
งูด้วย
ยาเขาก็เอาแต่ปลา
เอาแต่ปลาแล้วมันสิติดสะดุ้งเท่านั้น
เนี่ย
มันสิติดสะดุ้ง
ไปเลย
สะดุ้งเขาก็ขาดแหละ
โป่งลงเอาครับ
โป่งลงน้ำให้ปลา
มันมีงูด้วยอ่ะ
มันเข้าแล้ว มันเข้ากว่านั้นมันโตแล้วบ่
ติดสะดุ้งแล้วบาด คาสะดุ้งแล้ว
คาแล้วบ่
คาเลยเนาะ
ไปเลย ไปเลย
โอ้ย เมื่อย
นี่ครับ
ปลา โอ้ งูตาแห
มันทั้งปลา มันทั้งงูครับ
ไปเลย
ไปแล้วครับ
มันติดบาดมันก็สิเมื่อ เดี๋ยวเราจะเอาเพลงมาอีก ผู้ที่ 5 โมงอีกมานะ
ทำไมเห็นงูด้วย
เมื่อฟังเพลงชุมชน เดี๋ยวมาเบิ่งเพลงชุมชนกัน
ชุมชนบ่เหมือน โอ้ มื้อวันศุกร์มันยังมีอยู่เนาะ
วันเสาร์
วันเสาร์เนาะ วันเสาร์
บ่มีหนัง บ่มีหนัง
ละบ้านนี่
อยากขึ้นนั่น
ยายนะครับ
มันจะขึ้นไปกรีดยาง
ปลาเจียว
หาเพิ่นอันตลาดทุกคน
แปรโลแนะนำเนาะ อะไร
มีหยังเลยนี่
อยากเมือ
อัน
อยากท้ายรถ
ไม่ท้ายรถ มันมองไม่เห็น
สิตกหั้น
เบิ่งปลา
มองหนุนดูยายสะดุ้งไม่เห็นนะ
ลูกก็เป็นบ้าเลย ลูกเป็นบ่ได้กล้า
ใต้ลาแล้วแหละ
ย่างย้ายอย่างนี้ โอ้ย ลูก
ลุง เมื่อกี้มันคืออะไรยาวๆ อ่ะ
ไหน ตัวไหน
อยู่ข้างล่าง
งูไงเมื่อกี้นี่
ทำไมอ่ะ
หาหมอ
ทำไม
สามมือ
งูมันกินปลา
สองมือขึ้นหลัง
งูปลา ชอบกินปลา
ทำไมชอบกินปลา
ดู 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 ดูยายได้ไหม มีตัว โอ้โห แฮงค่ำมันแฮงถืกบาดนี้ ครึ่งโลนะฮะ ดีครับ ทำเลหมาน <laughs> ทำเลหมานเราได้
ปีกายน้ำมาแฮงกว่านี้
เนียน
ดึงง่ายกว่านี้เหรอวะ
แม่นทางอันนี้ออกแฮงสิคักเขาอะ
บ่ ทางบ่คักเด้
บ่คักบ่ครับ
น้ำมันแห้ง
บ่อยู่
ไอ้ปลามัน
มันสิมา โอ้ อยู่นี่แบบว่ามันมาหลายปุ๊บก็เตะกันลง เตะกันลง
บ้านนั้นมันออกมาลอยออกมาจากป่า เออ เข้าสะดุ้ง
บาดมันมาหลายมันก็เตะกันลง เตะกันลงทีละน้อย
อยากกลับ
เอาสะดุ้งบูมาให้หน่อยเด้อ เก่าก็เอามาตึกนี่
อย่าขี้ดื้อ บ่คักปานใดครับ
แปลนโพดครับคุณ
เนอะ
เราห่างแปลนโพดครับคุณ
บ่ได้แปลนโพด บ้านบ่คัก
บ่
มันตาย มันลงมาแล้ว
โอ้
งูสัตว์เพิ่น
งูกินปลา ปลากินงู
ลอยลงมาแล้วถึงสะดุ้งโลดในหันนั่น
เฮ้ย คันมันหอมเด้ มันก็เลาะ เออ ทางนี้มันกว้างทางนั้นน่ะ
สะดุ้งมันตึงเพื่อมาถึงมันแตกไปทางข้างเลย
ทางนั้นมันกว้างเด้ มันไปทางข้างมัน
ไปก่อนเนี่ยก่อนเนี่ย
ปักหลักไว้
นั่นแหล้วมันบ่มีหลักจังวะ หาเหลียวหาอยู่ ที่จริงก็ซักหลักอะไรไว้
ดึงยายลงมาละปลานั่น
<laughs> เรารอจังหวะอยู่ <laughs> เห็นหุงอยู่ดิสครับ
เพราะปานนั้น
มีไหม มีไหม โอ้ บาดนี้ไม่มีเลย มีตัวน้อย สองสามตัว
อันมันมีไฟอันนั้นได้
ไฟทาง
ไฟฟ้า นี่มันมีไฟฟ้า ตัวนั้นก็ส่องมา ตัวนี้ก็ส่องมา ปลานี่มันยาก มันติดเด้
ปล่อยหมูออกมาเล่นบ่ หมู่บ้านเมื่อก่อนนะ เต็มเดิ่นอยู่ คำเอาหม้อแบตมาตั้งอยู่นี่ เยื้องลงไป หล่อปลาออกมา คักคือหยัง
เออ มันบ่มา มันบ่มา
ฮะ
บ่มา
บ่มาบ่
เออ เชื่อยายนี่
ย่านตื่นนะครับ ตื่น ปลาบ่เคยพ้อไฟ
โอ้ย
ติดแล้วครับ ไป กลับดีกว่าครับ ค่ำแล้ว
ไปนำบ่ ฮะ
กลับลุงโจ้เลยไป
ไม่ อยากกลับยุ่ง
ลุงโจ้ไปส่งไป
ไม่
ไปนะ ไปอยู่บ่ ไปไหนครับ